สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งในรายการFPO Macro Talk นะครับ ครั้งนี้เราก็จัดเป็นครั้งที่3นะครับ เราก็ได้รับเกียรติจากดร.ชลจิต วรวังโสวีรกุลนะครับหรือดร.น้ำเย็นเนี่ยนะครับ ท่านเป็นผู้ช่วยเลขาธิการด้านเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือที่เราจะเรียกกันว่า EEC นะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับนโยบายเศรษฐกิจที่เป็น เรือธงของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนา เศรษฐกิจภาคตะวันออกนะครับหรือพื้นที่ EEC นะครับ ในจังหวัด ชลบุรีระยองฉะเชิงเทรานะครับซึ่งบทบาทของสำนักงาน EEC เนี่ยก็มีอยู่มากเลยนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากดร.น้ำเย็นนะครับที่มาช่วยแชร์ข้อมูลแล้วก็ความรู้ให้พวกเราได้ทราบนะครับก็อยากจะขอเริ่มถามดร.น้ำเย็น ข้อแรกนะครับในเรื่องของ บทบาทของ EEC ในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยครับ ว่ามีมุมมองยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะต้องขอขอบคุณทาง ท่านดร.พิสิทธิ์มากเลยนะคะแล้วก็ดร.ยุทธภูมิที่เชิญมานะคะในวันนี้แล้วก็รู้สึกดีมากนะคะก็ขอคำถามข้อแรกเลยนะคะเอาง่ายๆคือตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปตอนที่ทำนโยบาย EEC เนี่ยค่ะมันมีประเด็นอยู่นิดนึงตรงที่ว่าบริบทประเทศเราตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปนะคะตอนนั้น น้ำเย็นเนี่ยทำงานอยู่ที่สำนักงาน EEC ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะคะย้อนไปก่อนพรบออกเนี่ยปี 60 นะคะตอนนั้นเนี่ยประเทศเราแล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเผชิญกับสถานการณ์ของเทคโนโลยี disruption ทุกประเทศเนี่ยต่างก็ต้องปรับตัว วันนั้นเนี่ยมีการตั้งคำถามกันขึ้นมาว่าเวฟหน้าของเศรษฐกิจหรือบริบทโลกเป็นแบบนี้เนี่ยประเทศไทยจะต้องทำยังไงนะคะจุดตั้งต้นก็เลยจุดตั้งต้นที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นพูดง่ายๆ EEC เนี่ยคือภาคต่อของ Eastern Seaboard คล้ายๆ Star Wars ภาคต่อมานะคะเราไม่ได้เริ่มประเทศไทยไม่ได้เริ่มจากฐานที่เราไม่มีอะไรเราพอมีของอยู่เพียงแต่เรามาต่อยอดนะคะทีนี้ในวันนั้นเนี่ยก็เลยทำแผนออกมาว่า EEC เนี่ยจะไม่ได้ทำงานเฉพาะในเชิงของทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้นแต่เป็นการต่อยอดเพราะฉะนั้น EEC เนี่ยภารกิจมันคือการเป็นพื้นการพัฒนาพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์งานของ EEC เนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม สิ่งสำคัญคือเป้าหมายเนี่ยคือการที่จะพัฒนาประเทศในระยะต่อไปเนี่ยถ้าไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตนเองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ของ EEC ภารกิจในตอนนั้นเนี่ยจึงตั้งต้นมาด้วยการต้องการที่จะยกระดับเทคโนโลยีสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำคัญนะคะให้กับประเทศไทยภายใต้บริบทของโลกเรื่องเทคโนโลยี disruption นั่นคือบทบาทของ EEC ณ วันนั้นค่ะ
ครับก็ อยากเรียนถามเพิ่มเติมครับดร.ธนจิตครับก็คืออันนี้เราก็เห็นบทบาทตั้งแต่ day one ว่า EEC มาเป็นยังไงใช่ไหมครับทีนี้อยากจะทราบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับมีโครงการที่เราสำเร็จแล้วหรือว่าแบบมีเม็ดเงินลงทุนที่มันไหลเข้ามาใน EEC เนี่ยมากน้อยเพียงใดครับเพื่อมันจะเป็นเม็ดเงินที่เข้าไปช่วยในการลงทุนภาคเอกชนที่เพิ่มขึ้นนะครับผมได้เรียนถามครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะดร.ยุทธภูมิเป็นคำถามที่ดีมากนะคะ พูดถึงเรื่องการลงทุนของ EEC ตอนที่ทำแผนวันนั้นเนี่ยจากคำถามข้อที่1ที่ดร.พิสิทธิ์ถามมาเนี่ย งานของ EEC เนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะคะส่วนใหญ่ๆเลยนะส่วนที่1เนี่ยค่ะคือเรื่องเราเรียกว่าโครงการโครงสร้างพื้นฐานหลักนะคะหรือที่เราเรียกว่า infrastructure นะคะเรื่องของคมนาคมพูดง่ายๆก็คือรถนะคะรางเรืออากาศนะคะอันนี้ส่วนที่1ส่วนที่2เนี่ยคือส่วนที่เราเรียกว่าอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะ12อุตสาหกรรมเป้าหมายที่คงคุ้นหูกันอยู่นะคะแล้วก็ส่วนที่3ค่ะคือมิติทางด้านสังคมนะคะโครงการใน EEC เนี่ยจะไม่ใช่เป็นกระดูกสันหลังในเชิงของที่เป็นภาพใหญ่เท่านั้นนะคะแต่มันมีโครงการย่อยๆนะคะโดยเฉพาะโครงการในระดับพื้นที่เนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกัน ทีนี้ถ้าถูกบอกว่า3ส่วนนี้แบ่งออกมายังไงนะคะตอนที่วันนั้นทำแผน EEC เนี่ย ตอนร่างครั้งแรกเนี่ยบอกว่าเป้าหมายเงินลงทุนในพื้นที่ EEC นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านล้านบาท ถ้าตีกลมๆเนี่ยประมาณ 0.7 ข้างหลังหรือพูดง่ายๆเราใช้เลข nominal value เนี่ยนะคะเราจะได้ว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย4โครงการหลักนะคะไม่ว่าจะเป็น รถไฟความเร็วสูงสนามบินอุตภเปานะคะท่าเรือ มาบตาพุดท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยตัวเลขมันจะอยู่ที่ประมาณ 630,000 ล้านบาทนะคะโดยประมาณ ซึ่งเป็นการลงทุนของโครงการโครงสร้างพื้นฐานโดยวิธีการ PPP ก็คือ Public Private Partnership คือเอกชนร่วมลงทุน โครงการโครงสร้างพื้นฐานหลัก 600,000 กว่าล้านเนี่ยค่ะมีภาคเอกชนร่วมลงทุนอยู่ประมาณ 61% ภาครัฐลงทุน 39% นะคะ ในส่วนที่1มีอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะกล่าวถึงคือมีเรื่องของโครงการโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน Infrastructure ในเรื่องของ Digital Infrastructure อย่างเรื่อง 5G อันนี้อยู่ในโครงการของ EEC ในก้อนที่1ส่วนที่2นะคะคือเรื่องของอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะวันนี้เนี่ยที่เราดูตัวเลขออกบัตรส่งเสริมเนี่ยนับถึงเดือนมิถุนายนปี64นะคะตัวเลขอย่างคร่าวๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 870,000 ล้านบาทนะคะโดยประมาณ และยังมีอีกก้อนหนึ่งก็คือเราทำเรื่องของงบบูรณาการงบบูรณาการตรงนี้เป็นการที่เราทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะคะมีโครงการที่จะเป็นถนนและก็หลายๆอย่างที่เชื่อมโยงกับโครงการโครงสร้างพื้นฐานหลักและในส่วนที่เป็นโปรเจกต์ในเชิงของพื้นที่ด้วยอีกประมาณ 80,000 กว่าล้าน รวมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขที่อนุมัตินะคะอนุมัติไปแล้วลงในพื้นที่เนี่ยประมาณ 1.6 ล้านล้านบาทค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวเลขนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวเลขสุดท้ายนะคะ EEC ยังมีแผนในระยะต่อไปค่ะที่ยังต้องติดตามเรื่องของการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมายอีกปีละประมาณ 200,000 ล้านบาทนะคะรวมถึงเรื่องของเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะอีกประมาณ 400,000 ล้านบาทค่ะ
ครับแล้วในส่วนของอนาคตเนี่ยทาง EEC มองว่าจะต้องทำอะไรต่อไปครับในอนาคตที่จะบรรลุการยกไประดับภาคการผลิตของประเทศครับ
ค่ะ ต้องเรียนแบบนี้นะคะว่าวันนี้เนี่ยตอนที่เราทำแผนตอนปี 60 เนี่ย เราไม่เจอและเราไม่คิดว่าเราจะเจอเรื่องของโควิดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสำนักงานเราเนี่ยก็ประเมินเศรษฐกิจในส่วนของแผนโคหลังจากที่เราเจอสถานการณ์ของโควิดแต่ก็ต้องเรียนทางดร.พิสิทธิ์และดร.ยุทธภูมินะคะว่า จริงๆการประเมินเรื่องผลกระทบของโควิดเนี่ยมันค่อนข้างยากเป็นครั้งแรกๆเลยที่เราเทคโนแครตอย่างเราเนี่ยหรือข้าราชการเนี่ย ไม่มีส่วนเลยที่จะช่วยอะไรได้นะคะเพราะมันเป็นเรื่องของโรคระบาดเป็นภาวะไม่ปกติ ทีนี้สำนักงานเนี่ยเราก็ประเมินสถานการณ์ดูว่า ทุกประเทศเนี่ยเจอเหมือนกันละเรื่องโควิดแต่คำถามคือเวฟลูกต่อไปที่ดร.พิสิทธิ์ถามเนี่ย ว่าแล้ว next เนี่ย what's next เนี่ยต่อไปคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองทำประมาณการออกมาอย่างคร่าวๆนะคะเราพบว่าถ้าสมมุติว่าเราจะพยายามผลักเศรษฐกิจให้กลับไปสู่ในจุดเดิมในแผนเดิมที่เราวางแผนไว้ตอนทำ EC เนี่ย ตอนนั้นเราตั้งเป้าไว้ว่าประเทศเนี่ยจะต้องโตให้ได้ปีละประมาณ 4.5 ถึง 5% นะคะเพื่อที่จะผลักเศรษฐกิจและประเทศเนี่ยจะเป็นประเทศที่หลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางประมาณปี 2570 เนี่ย เอาผลักไปใกล้ที่สุดเลยพูดง่ายๆเหมือนคนตกหลุมแล้วพยายามปีนกลับไปให้ใกล้จุดเดิมนะคะ ก็พบว่าจะต้องทำการลงทุนเนี่ยตัวไซส์ขนาดเนี่ยเพิ่มอีกประมาณ 600,000 ล้านบาทต่อปี แต่ว่าสมมติว่าถ้าทำได้นะคะในช่วงของแผน 13 ข้างหน้าเนี่ย 5 ปีเนี่ยสมมติเราก็จะพบว่าเราจะหลุดพ้นกับรายได้ปานกลางเนี่ยช้าไปกว่าแผนเดิมเนี่ยไปเป็นปี 2572 นี่คือประมาณการเบื้องต้นนะคะก็คือช้ากว่าเดิมไปประมาณ 2 ปี ทีนี้พอเรารู้แล้วเหมือนเราทำตอนแผนทำแผน EEC ครั้งแรกเลยค่ะเรารู้ไซส์แล้วว่าไซส์ที่ต้องการเนี่ยเพื่อไปถึงเป้าX เนี่ยมันควรจะเป็นยังไง คำถามที่เราต้องมานั่งถามกันต่อคือแล้วลงทุนอะไรนะคะ เรื่องการลงทุนอะไรเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนเช่นเดียวกันมันก็คือจะต้องเป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างที่ประเทศจำเป็นจะต้องลงทุนเพิ่ม ภายใต้บริบทใหม่ที่เรามองว่าการค้าเศรษฐกิจโลกภายใต้ geopolitics ต่างๆเนี่ย ประเทศไทยอาจจะต้องมี positioning บางอย่างการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนั้นเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเชื่อมโยงหรือยกระดับเศรษฐกิจทั้งในระดับภูมิภาคและในระดับนานาชาติ รวมถึงเรื่องของการลงทุนเรื่องด้านอุตสาหกรรมเป้าหมายในส่วนที่เป็นเทคโนโลยีสำคัญในอนาคตสองส่วนนี้ค่ะก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องติดตามต่อไปพูดง่ายๆก็คือ EEC อาจจะต้องขยันขึ้น หรือมี EEC 2 EEC 3 ในพื้นที่อื่นๆเกิดขึ้นในประเทศเราต่อไปนะคะ
ครับโอ้ต้องขอบคุณดร.น้ำเย็นมากเลยนะครับผมว่าพวกเราก็ฝากความหวังเพราะว่าเศรษฐกิจไทยวันนี้ก็คงต้องฝากความหวังไว้กับการประสบความสำเร็จของ EEC นะครับแล้วถ้า ทางสำนักงาน EEC เนี่ยมีอะไรที่อยากจะให้สำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ ช่วยเหลือหรือว่าได้สนับสนุนเนี่ยนะครับทางเราก็ยินดีเต็มที่นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดร.น้ำเย็นมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้แล้วก็สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็จะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี